เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับตั๊กแตนเนี่ย ไหนขอเล่นด้วยหน่อยเร็ว เร็วเร็วเล่นเล่นด้วยกันหน่อย เร็ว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  โอ้ เนี่ยครับขาก็ใช้เป็นอาวุธนะ ตัวเมียตัวผู้วะดูไม่ออกวะ นานๆจะเจอทีนะตัวขนาดนี้ นี่ใช้ขาสู้ ใช้ขาต่อยนะ นี่ครับดูพลังขาเขานะฮะเขา กำลังไต่ขึ้นมา เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่ที่ปลอดภัยให้เขานะ แต่เมื่อกี้เห็นเขาบินนะเมื่อกี้ ไปละ เว้ย ตกมาใส่ตีน <laughs> เดี๋ยวผมช่วยเหลือเขาก่อนแล้วกัน